สวัสดีครับ มาถึง EP ที่ 95 นี้แล้วนะครับผม EP ที่ 95 นี้เราจะทำตัวหนังสืออย่างนี้มาทำเป็นบัตรนะครับ เป็นแปลงนะครับ เพื่อจะเอามาแต่งได้นะครับ มาแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าทำยังไงกัน เริ่มแรกนะครับ เราก็พิมพ์ข้อความของเรามานะครับ อยากจะพิมพ์อะไรก็ได้ ลองพิมพ์คำนี้นะครับ เราใช้คำนี้ดีกว่า แนะนำอย่างหนึ่งคือใช้ตัวหนังสือใช้เป็นฟอนต์ที่จะดูหนาๆหน่อยนะครับผม เพื่อเราจะได้เห็นได้ชัดนะครับผมปรับแต่งเขาให้ดูพอดิบพอดีห่างหน่อยก็ดีนะครับ หลังจากเราได้ตัวหนังสือข้อความที่เรามาได้แล้วทำการ create outline นะครับผม ไปที่เมนู Type นะครับผม แล้วก็เลือก Create Outline นะครับ หรือจะกดปุ่ม Shift Ctrl O พร้อมกันก็ได้ครับ เพื่อทำการ Create Outline ตัวหนังสือ จากนั้นไปที่ Panel บัตรนี้นะครับผม อันนี้เป็นบัตรตัวเก่าที่เคยสร้างไว้นะครับทำการคลิก New Brush นี้เลยครับ เลือกเป็น Art Brush นี้นะครับผม กดปุ่มโอเคเราก็จะได้ Art Brush ของเรามานะครับผมไปเลือกช่องกลางตรงนี้นะครับผม แล้วตรง method ตรงนี้นะครับ แนะนำให้เลือกเป็น tint นะครับผม เพื่อตอนที่เราจะเปลี่ยนสีเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเป็น none เนี่ย มันจะเป็นภาพต้นฉบับอย่างนี้นะครับ สีสมมติว่าเราทำเป็นสีดำอย่างนี้ มันก็จะเป็นสีดำตลอด แต่เป็น tint เนี่ย พอเราเปลี่ยนเป็นสีแดง บัตรเราก็เปลี่ยนเป็นสีแดงได้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มโอเคครับผม เราลองมาเขียนดูนะครับ ว่าบัตรเรามาหรือยังมาแล้วนะครับ มาแล้วครับเหมือนอย่าง everyday is a new day นี้นะครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนเป็นติ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคำว่า Graphic Design ล่าสุดเนี่ย เมื่อกี้เราเปลี่ยนเป็นติ้นเนี่ย เราก็เลยสามารถเปลี่ยนเป็นสีอื่นได้นะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะเอาไปใช้ในงานออกแบบยังไงได้บ้าง เราไปดูกันนะครับผม ลองแบบแรกนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แบบแรกเนี่ย ก็จะเป็นรถใช่ไหมครับ ใช้เครื่องมือเป็น Line Segment Tool นี้นะครับ ลากเป็นเส้นตรงไปเลยครับ คราวนี้ก็ไปเลือกบัตรที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะครับ จากนั้นก็จะมาที่เครื่องมือ Y2 นี้นะครับผม ทำการ ขยายไปเลยครับ จะเป็น ภาพที่แบบมีเส้นตีบขึ้นมาทันทีเลยครับ นี่แหละครับผม เราสามารถสร้างลูกเล่นเป็นอย่างนี้ให้กับภาพของเราได้เลยครับ ถ้าเกิดยังดูว่ามันยังน้อยไปก็ ขยายขึ้นไปอีกก็ได้ครับ ให้ล้นๆไปหน่อยก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแรกที่เราสามารถใช้กับบัตรนี้ได้นะครับ ลองไปดูอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นนักเบสบอลที่ขว้างลูกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำลูกโค้งมาอย่างนี้กันนะครับ มาที่เครื่องมือ Pen Tool นี่ครับผม ก็คลิก ทำเป็นเส้น curve ไปเลยครับ มันก็ได้มาแล้วนะครับ จากนั้นก็มาที่ brush เรา เลือก brush ที่เราเพิ่งสร้างไปเมื่อกี้นะครับ มาที่เครื่องมือ Y2 เหมือนเดิมครับ จากนั้นก็ขยายใหญ่ขึ้นไปเลยครับ อันนี้ก็ย่อลงมาครับ เป็นไงบ้างครับ เราก็สามารถทำอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เส้นโค้งขึ้นมาอย่างนี้นำสายตาเราไปที่มือนะครับหรือว่าจากมือมาที่ลูกบอล ถ้าเกิดไม่ชอบสีนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็ได้ครับ คราวนี้ลองมาเป็นนักกอล์ฟดูบ้างนะครับ ก็จะเป็นตีกอล์ฟ มาที่ Pen Tool เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็สร้าง จากนั้นก็มาที่ บัตรของเราที่เราสร้างไว้นะครับ เป็นคำว่า Graphic Design เหมือนเดิม แล้วมาที่เครื่องมือ Y2 นี้ครับ ขยายให้ใหญ่ขึ้น ตรงนี้ก็ไม่ต้องขยายก็ได้ หรือว่าจะ ขยายก็ได้ครับ หรือว่าจะย่อก็ได้ครับ ลองเปลี่ยนสีเป็น สีแดงครับ แดงสดไปเลย เป็นไงบ้างครับผมสำหรับลูกเล่นการใช้ตัวหนังสือทำเป็น brush อย่างนี้ สามารถเอาไปนำไปใช้ในงานออกแบบได้เยอะแยะเลยนะครับ สำหรับ EP นี้เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ ถ้าเกิดถูกใจยังไงเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับ EP หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไร ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันครับ สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ